จ้าเอพี่น้อง ไปพี่น้องบัดนี้ คนช่วยกัน โอ้ยไข้แน่แล้วขี้มูกก็เริ่มหายแล้วเริ่มแห้งแล้วสงสัยวันจันทร์นี้เริ่มไปเรียนได้แล้วมั้ง อะหรือว่าออกเลยมั้ง อะ อะ คุณครูก็ถามอยู่คุณแม่น้องมันนาหายไปไหนคะคิดถึงจังเลยคุณครูก็ได้เอาไว้ให้น้องหายดีก่อนค่อยมานะคะคุณแม่ ช่วงนี้เด็กเป็นหวัดเยอะเพราะว่า อืมเอ้ยคงสิหายดีละมั้งนี่หน้าตาสดใสขึ้นตั้งเยอะเลยนี่ อ่า ถ้าบ้านนี้เขาก็สิได้เดินทางกันไปอัน เข้าป่าหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อคอยกันจะได้ไปหาเห็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหละ เฮาก็จักเสียนะรถมีหยังเขามีงานหยังเขา รถคือจอดเป็นแถวเลยข้างหน้านะ
มันจอดซื้อของบ่
เขาต้องมีงานอะไรสักอย่าง
ใช่
อืม
น่าจะงานแต่งคนรวยหรือเปล่าหรือว่างาน
กินยาขาเชื้อเข้าไปแล้วหูดังกระแหงเลยวันนี้ยาแก้ไข้ก็ถ้าไม่มีไข้ก็ไม่ได้กินพี่น้องคะ ไข้ในแล้ว พ่อแม่ก็เอาใจใส่อยู่ได้เห็นว่าขนาดเนาะพี่น้องนะ เอาเป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดมันก็เหมือนกันคล้ายๆกัน เอ้ารถเกิดอุบัติเหตุเนาะราหูแล้วพี่น้องเพิ่นจัดงานนะนั่นเพิ่นงานขาวดำ มาพี่น้องนะ เพราะว่ามีวัดอยู่แคมทาง คอยสิไปหาเน้งเนาะไม่มันนี่จัดเต็ม จัดหนักจัดเต็ม ไปซื้อน้ำซื้อข้าวไปซื้อข้าวเสร็จ
แต่ถ้าว่าไปแล้วมุกดาหารเราที่หาหน่อไม้มันเยอะนะมันกว้าง
เอาไม้ไหลคนที่มาหาแนงหน่อยไหล
หน่อไม้ไหลโอ้ยว่าได้อีกแล้วหน่อไม้ไหล หน่อไม้ไหลอยู่ในวันวะ
หน่อไม้ไหลเอาว่าวเล่าซะมันยากอะไรกันได
เออ เออ
มันก็กระเดือกปากในหนึ่งเลยเฮาเป็นคนไทยเนาะพี่น้อง
เออ บอกได้มันก็ตกเล่า
ขนาดคนไทยที่เพิ่นเป็นคนอีสานมันก็ยังเว่าออกเล่าๆคือเก่าบ่แม่นว่าสิสำเนียงเป๊ะอืมก็คือกันกับอันฝรั่งเว้าไทยไทยเว้าฝรั่งแบบนี้ฮะแหละ
เนี่ย เออ
มันก็สิเป็นทำนองเดียวกันฮะแหละ
อันเฮาว่าฝรั่งถ้าฝรั่งเพิ่นเพิ่นฟังเฮาว่ามันก็คือจังงั้นเฮาว่าไทยบ่คล่องนี่แหละ
อืม เออ แม่น
อืม
บ่แม่นว่าสิได้สำเนียงเป๊ะๆนอกจากคนที่เขาอยู่บ้านเมืองเขาอีหลีว่าซั่นจ้ะ
อืม
<laughs> ตั้งเข้าใจเออมีก่อยนำเนาะ
อืม
หนึ่งก่อย หากินแล้วก็สำนันนะพี่น้องเอ้ย เป็นคนที่บ่กินกินหยังบ่หลายก็เลยบ่อยากซื้อ อืม กินอยู่เห็นว่าค่ะเนาะล่ะเนาะ อ่าน่าหน่อยนะ เป็น แม่อาบน้ำให้แล้วบ่ได้อาบน้ำมาสองมื้อมื้อนี้ก็สิมีแฮงคิงเนาะ เอออาบน้ำให้มีแฮงคิงกันนี่เนาะอู้ดังกระแหงแล้วเด้นี่ อีแม่ลงหาหน่อไม้อีหล่าก็นั่งเล่นในรถเด้อลูกเด้อได้ยินบ่ ได้ยินไหมคะได้ยินไหมคะ อืม อืมอืมอืม ไปดูเล็บมือซิเล็บมือยาวหรือยังนี่ฮะแม่ดูก่อนโอเคเล็บมือไม่ยาวเล็บเท้าไม่ยาว ผิวกับแห้งๆนะมาหน้านี่ถ้าอากาศหนาวมาแล้วก็ผิวแบบนี้เนาะ ผิวบดีเนาะ
อืม
ผิวแห้งๆ
ผิว ผิวคือพอ
เพิ่นพ่อเพิ่นกันได้เพิ่น
สบายดีพี่น้อง โอ้วานอบต
เออวันนี้เปลี่ยนเสื้อได้แล้วเหรอ เปลี่ยน
โอ้ยเสื้อ เอฟ ซี ให้ข่อยมา เกือบแปดโตเสื้อข้อปกแบบนี้
ว่ามันแปดสิบกว่าโต
เออคนละสีหมด แต่ข่อยบ่ค่อยได้ใส่
สีส้มสีเหลืองสีชมพู
เออแต่ละมือให้ใส่เปลี่ยนสีเลย
บ่มีแต่สีแดง
อืม
บ่มีแต่สีแดงกับสีดำนี่สองสีแค่นั้น
เนี่ย
สีฟ้าใจจริงนะเจ้านะอยู่ร้ายแล้วแต่ก็ต้องใส่แบบนี้แหละอันนี้จับไปสั่งอันใส่เสื้อยืดอันหัดขี้โพนเฮ็ดโอนโอนอยู่
เออสมมติก่อนจะเริ่มกินข้าวเจ้าอีกแล้วนะพี่น้อง
เออ เอาเริ่มกินอีกแล้วพี่น้อง
อืมเพราะว่าขี้โพนมันออกหลายแล้ว สิสิกินข้าวเจ้ายามมื้อแลงวันนี้เด้อพี่น้อง
หิวข้าวยามใดก็กินยามนั้น เมื่อคืนน่ะก็กินข้าวสี่ทุ่มพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เพื่อนเนี่ยก็ว่าสินอนแล้วมาส่วน
บ่แม่นนะเราเมื่อวานนี่ข่อยกินแต่เส้นเบิ้มือเลยเราข่อยหิวอันนี้ เขามากินข้าวเหนียวลงท้องก็คือว่ามีแห้งแน่ เอามันลูกข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
เนี่ยใช่เลี้ยวข้างหน้านี่ไหม
ไม่ใช่ไปอีก เดี๋ยวข่อยบอกเจ้า
อืม
อ่า ไปหาแนงน้ำไม้ไหลแคมทางเลยพี่น้องเลยยามนี่ก็
อืม ไปเป็นหมู่กันพี่น้อง
ยามนี่ก็สิมีตะแนงมันอะไรพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเสียเมื่อเห็ดน้ำไม้อันทงไว้แกงกินยามแรง
เห็ดหน่อไม้ถุงเห็ดหน่อไม้ส้ม
เทื่อก็เห็ดอาจจะเห็ดเห็ดน้ำไม้ทงพุ่นแหละเมื่อเวลาของเมื่อลาวเขาซื้อมานำเอามาไว้กินอยู่พุ่น
อืม
เพราะน้ำไม้อยู่ลาวนี่แพงแห้งเขาบอกไว้เลยแพงกว่าอยู่ไทยอีก
อืม
อยู่ไทยนี่ห้าสิบบาทได้บักเท่าไหร่ อยู่ลาวห้าสิบบาทอันเศร้าพันนะแม่ โอ้โหเห็นบอกเคยแกงหมดแล้วเท่านั้นแหละ แกงน้ำไม้ไหลเนี่ยนี่น้ำหมอกมันลงมันแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม
แต่น้องมนต์เราเฮ็ดอันหน่อไม้ส้มแซ่บเด้
อืมแซ่บแล้วน้ำไม้สมไฟสมคัก
แม่เราเฮ็ดหน่อไม้ส้มตำกินเมื่อคืนเนี่ยโคตรแซ่บ
โอ้มาแรงหายังไปแกงมาซื้อไก่ไปแกงบ่
ซื้อปลาดุกเด้อเขาจะว่าปลาดุกใส่แกงหน่อไม้ส้มนี่มันเข้ากัน
บ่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 อยากปลาขอข้าว กินไก่ แกงใส่ไก่
อืม
แกงปลาดุก ใส่ป่าใส่น้ำไม้ส้มติ
อืมคักกันแล้ว
มานาเอ้ยทำไมหน้าบูดจังเลยเริ่มเป็นสาวนะ อายุหกขวบใส่ซีซัมแม่นะพี่น้อง
อืม
สูงสูงเพียงกี่แห่นะนะมาหน้านี่สูงอยู่ อืมตัวยืดแล้วฮะแต่ว่า
โตมัน
ก็ยิ้มนะกว่า
โตมันแข็งแข็งโตมัน
มานา ก็ยิ้มหน่อย อ่าคน ไม่ได้สนใจความผู้ให้อยู่หันอ่าคนยังผู้ให้ใช่ปะอ่า ไม่สวยเลย คนอะไรขี้เหร่จังเลย จะแม่นซุก <laughs> พี่น้องเบิ่งอย่างที่นะขอกมาแฝดสาม เลขกันตองหนึ่งนั่นนะ
อืม
เขาเรียกตองหนึ่งใช่ไหม
ตองสามก็ได้เข้ามาตองเนาะ
หวยรัฐหวยรัฐบาลเขาออกตองหนึ่งได้มือนี้เห็นป่ะโอ้ยมือนี้มือวันที่ยังกับวันที่หนึ่งนะ
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลขหน้าสามตัวนะ พอเห็นอยู่ใดในลอตเตอรี่พัดนะพอเขาบอกเอา
งวดนี้สิออกหยังเนาะพี่น้องงวด
สองหนึ่งจ้า ซื้อก็ซื้อ
บ่งวดงวดงวดสิฮอดอยู่นะ
ใช่แล้วสองหนึ่งค่ะเลขล่างนี่บอกไว้ก่อน
อืม
เมื่อวานนี่เขาบอกเลขเล่าสุเจ้าสุเจ้าบ่ซื้อสุเจ้าเสียใจเองก็แล้วแต่เขาบอกเลยได้สองเก้าเก้าสองมันออกลางอ่าสองเก้าอ่าคอยซื้อทั้งลาวเขาก็เดินแดกตามเคยเขาไม่จ่ายค่ะเขาจะไปจ่ายเจ็ดศูนย์ข้างหน้า
อืม อืม
ก็โดนแดกตามเคยคนเฮาถ้าซื้อถ้าซื้อเลขถึงตลอดมันก็รวยตายห่าเลยเนาะพี่น้อง
อืม
เออ มันก็เหตุอะไรนะคอยเป็นคอยไป
ซื้อ ซื้อให้ถูกนะเด้อก่อนจะได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถข่อยเนี่ย
บ่
น้ำมันเครื่องเลยมาหลายโลแล้ว
บ่ฮู้ พอบ่ฮู้ว่ามันมาออกตัวเก่าเขาเขาฮู้ออกตัวเก่าเขาทื่นแม่นตัวละพันบาทนะจ๊ะเรียบร้อยแล้วแหละเมื่อคืนนี่ เออ
น้ำมันเครื่องกลายมาเป็นพันโล
ได้มาออกซองหกตัวเก่าอะเลขบนเพิ่นนะ เออเฮ้อขอกระยักหัวคือกัน เอาสร้างเป็นเนาะพี่น้องเนาะ เนาะมานานเนาะ เนาะมานานละ
ที่แหละพี่น้องไปร่วมกันนะถามพ่อแม่ลูก
อืมสิแล้ว ชีวิตอยู่ไทยมันก็สะดวกสบายแนวหนึ่ง
อืม
อยู่ลาวมันก็ม่วนแนวหนึ่งถึงมันสิลำบากในการแบบ
แต่มันก็ม่วนพร้อมหน้าพร้อมตา
ขี้ฝุ่นแน่แดดแน่พี่สังแน่เผาหน้าคอยจนว่าใหม่พอคอยมาไทยคอยคือก็คือไข่ๆแน่ อาบน้ำก็คือบ่ได้เหนียวอันนี้หันอาบน้ำเดียวเหนียวเดียวนี่คอยจะต้องเป็นคนบ่คือหมู่เด้อ บัดเขาอีแม่นั่งอ้นนั่งยังเขาบัดปกติแล้วเขาก็ขาวคืองามอยู่
อืม
พอข่อยไปอยู่ผู้ใดผู้เห็นผลโหลดผู้ให้ขึ้นมากับหมองโลดจากคนกับผู้ให้อยู่แล้วบัดแห้งตื่มตดนะนะพี่น้องนะต้องเข้าใจข่อยเนาะ
แต่ชุดไทยมันม่านออกได้มัน
ข่อยนี่ข่อยเห็นอยู่ได้คอมคอมเมนต์นะนะคอมเมนต์อยู่ช่องนี้นางอ้นดอก ลูกยายหมอนนี่มีแต่คนขี่ให้เพิ่นว่าเด้
แม่นก็เห็นนั่งคนตอบอยู่ นั่งคนตอบว่าแม่น
เออมีแต่คนขี่ไล่ๆว่าสัตว์ลูกลูกยายหมอนว่าสัน
โอ้ยคนเนาะอายุหลายขึ้นมันก็ธรรมดานะพี่น้อง
บอกว่าไอ้ผู้เพิ่นเว้ามันคือสิงามคักเนาะ
เออ
แต่สะอ่อนเนาะก็แบ่งให้แน่เห็นว่ากันได้
เออ
<laughs> ขี้ให้ก็สร้างเนาะบ่ได้พิการกับพ่อแล้ว
อืม
อืม แล้วคนขี้ให้ว่าซั่น มันก็เป็นช่วงพี่น้องเอ้ยมันมีช่วงแบบขี้ให้แน่งามแน่แบบนั้นแหละ
อืม
เออบ่แม่นกับสิขี้ให้ตลอดเห็นว่าแต่นี่ไปกลับรถแล้วขึ้นเส้นนี้ นี่เห็นมันนี่
เส้นนี้เนาะ
เออ
โอเค
มันยังไม่ถึงเส้นกลับ แต่เพิ่งตีมองกลับรถเข้าสองกิโล
อืม
อืม หาหน่อไม้เหมือนกันเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจขอสิหามาแล้วขอกสิปอกขอสิเอาแบบแหนงเนืองขอเอาให้เบิดเลยมือนี่เพราะว่าข่อยเอาถังมานำอืมไปหักเอาหักเอาหักเอาเสียอย่างเดียวเอาพ่อใหญ่เจ้าคือบ่บอกให้ข่อยเอาเสือมาเปลี่ยนนะบ่
เช็คแล้ว
อืม
โอ้เริ่มบอกเจ้า
เวลานั้นพัดขึ้นรถพะเหือย่อยเหือหยัง
อืม
สิเหม็นเหม็นหยังดอก
แม่นอยู่มันต้องมีสูตรสำรอง
เพิ่นนะเอ้ยเพิ่นนำเพิ่นแนมเบิ่งเพิ่นพี่น้อง
อย่างนี้นะเจ้าว่าเรียนลิงดอกเจ้าให้ยิ้มก็ได้ว่ะ
อืมเออบ่ได้ยิ้มเด้อ
ไม่ได้ยิ้มเลยพี่น้อง
เออเด็กน้อยพิเศษคนนี้ต้องเข้าใจนะ <laughs> เออ
พี่น้องต้องเข้าใจ
เออ
ถ้าไม่รู้เรื่องพ่อจะเอาออกเลยนะเทอมนี้นะเพราะว่าจะพูดกับคุณครูอยู่
อย่าชนะ อืม
ถ้าเกิดไปแล้วห่วงแต่เล่นไม่เรียนกับเพื่อนพ่อจะเอาออกเลยนะ
อืม
ปีหน้าค่อยว่ากันให้รู้เรื่องวันนี้ก่อน
บ่เป็นหยังดอกคุณครูเราก็ให้โอกาสอยู่เราว่าไม่เป็นไรคุณแม่มามั่งไม่มามั่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาต้องเข้าใจน้องมานา
อืม
อืมจริงๆแล้วเขาก็ให้เรียนร่วมอะไรพี่น้อง
อืม
เรียนพิเศษแน่เรียนธรรมดาแน่ฮะแหละ
ยอมรับอยู่ว่าบ่รู้เรื่องคือหมู่พี่น้องแต่ว่าเขาก็รู้ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ไม่รู้เรื่องนะแต่วาดรูปได้ที่หนึ่งนะคะอ่า
แต่ว่ารูปคู่อะไรที่หนึ่งหมดเลยพี่น้อง
แมนประกวดได้ที่หนึ่งนะวาดรูปเอ้ยเก่งจังเลย
อืม วาดเร็ววาดแบบก็
อืมวาดแบบได้ทุกอย่าง
เออกระซ้ำเด็กน้อยวาดนะพี่น้อง
อืม เขามีพรสวรรค์นั่นเล็กน้อยพิเศษนี่อืมคือกันกับคนพิการอะคนตาบอดเขาก็มีพรสวรรค์
อืม ร้องเพลงคนตาบอดส่วนมากสิเก่งดนตรีสังเกตว่า
เออ แมน แมนเก่งดนตรีเก่งร้องเพลงเก่งจักสานแน่เอียงแน่เขาสิเก่งโดยอัตโนมัติของเขา
อ่า เออ พี่น้องเคยสังเกตบ่ว่าคนพิการตาบ่แม่นข้อยเว้าเด้อเพิ่นเล่นกีตาร์ได้จั่งใดผู้เจ้าลองคิดเบิ่งโลด
สุดเจ้าบ่คอยบ่เงิดหยังคอยเงิดต้องเทว่าคนตาบอดขายลอตเตอรี่เขายื่นเงินให้เล่าแบบนี้เจ้านี่เจ้าว่าใบหยังใบใบนี่ใบหยังใบพันนะวะใบนี่ใบหยังใบห้าร้อยแล้วหู้ไหม
อืม เออ เอออี
เออเพราะว่าเขาหู้แต่นะเขาเอามือค้ำเบิ่งแหละเขาสิหู้
คันถามว่าเจ้าเหลียวเห็นบ่นี่เจ้าบ่ได้บอดสนิทมันบ่
กี่ตัวใบยี่สิบเอออันนี้ใบยี่สิบเออเขาสิรู้เลยว่าสัตว์พี่น้องค่ะเอา
อืม ขอยบ่เงินก็เงินเล่นกีตาร์เลยล่ะ
อืมเขาเงินเราหูจักเงินนะนะ
คือเบิ่งหนึ่งอะไร อืม
เอาโอเคแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิเข้าป่าเข้าดง
กีตาร์มันต้องมีคอร์ดอันนั้นคอร์ดอันนี้เนาะ
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้อง
รักทุกคนจ้าบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บคนนี้อืม